สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ครับ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10 มิถุนายนนะครับ วันที่ 10 มิถุนายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนากำเนิดในดวงชะตา สิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนตอนที่ 1 เดี๋ยวจะมีตอนที่ 2 ตามมานะครับ ตอนที่ 1 คือตั้งแต่ตนุราศีมีน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้ครับ ยาวจะไปถึงภพปัตตนินะครับ แล้ว EP 2 ก็คือมรณะถึงวินาศนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วมาเริ่มต้นกันที่ตนุกันเลยครับ ขออภัยในความเร็วที่ต้องพูดเร็วนะ เพราะเนื่องจากว่าหลายราศีเนี่ย15 ถึง 20 นาทีมานานนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้อาจารย์พูดไปเลยครึ่งชั่วโมงฟังได้ ใช่ครับ หลายคนชอบฟังเนาะ แต่ว่า ผมต้องแปลงไฟล์แล้วก็ 12 ราศีมันเหนื่อยครับ ก็เลยต้องอัปโหลดเงี้ย มันเสียเวลาด้วย ต้องวุ่นวายหลายขั้นตอน ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยขอเอาเป็นว่าประมาณ 15-20 นาทีไม่เกินนี้แล้วกันนะครับ แต่ต้องพูดเร็ว เพราะขนาดพูดเร็วยังเกือบไม่ทันนะครับ ยังไงก็ขออภัยนะที่นี้ใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังเอานะครับ ทำดีที่สุดแล้วครับ ตนุราศีมีนเรามาดูกันได้ทั้งราศีและลัคนา2จุดเดียวกัน ตนุตัดสรุออกคือตน ลืมบอกไปว่านี่คือกรอบมันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาข้างในเราจะพูดต่อนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ได้แค่กรอบไปก่อน2และ2จุดเนี้ยนะครับ หมายถึง EP นี้กับ EP หน้านะครับ ตนุตัดสรุออกเป็นตน ตนคือตัวเอง ทีนี้มันจะแบ่งเป็น2แบบ 1 คือ ราศีเกิด หมายถึงลัคนากำเนิดและราศีเกิดอ่ะ มันจะเป็นตัวบังคับ1จุด กับอีก1จุดคือดาวประจำตัวนะครับ เดี๋ยวดาวประจำตัวพูดทีหลังเอา ราศีลัคนาก่อนนะครับ ราศีกับลัคนาเนี่ยคือ ภาพรวมของชีวิต มันคือจุดใหญ่ตนุเนี่ยภพตนุมันคือจุดใหญ่ จุดใหญ่หมายความว่ามันเป็นภาพรวมที่สมมติพ่อแม่เจ็บป่วย เราต้องไปดูแล เราต้อง หาเงินไป แค่ไหนไปดูแลรักษา อันนี้เจอพ่อแม่เรานะ แต่กระทบถึงตัวเรา ปัตตานีก็คือคู่ครองเรา สมมติเขาตกงานอ่ะแปลว่ากระทบกับตัวเขา แต่เราก็ทุกข์ไปด้วย เพราะว่าเราก็รับรู้ถูกไหมครับ เราก็เป็นห่วงเป็นใยเขาว่า เฮ้ยทำไงดีเงินเคยได้แล้วมันหายไปอ่ะ มันต้องเริ่มต้นใหม่ต้องอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะเราก็เป็นห่วงเขา มันก็คือกระทบกับตัวเรา กรรมะการงานถ้ามีคนสั่งย้ายเราไปอยู่ต่างถิ่นเราต้องพลัดพรากจากครอบครัวจากคู่ครอง อย่างเงี้ยสังคมไปการงานมันก็เลยกระทบกับตัวเราอีกเห็นไหมครับ เนี่ยคือราศีลัคนา มันเป็นตัวกระทบกับตัวเราหมายถึงโดนเรื่องอื่นในชีวิตของเราคนของเราแล้วกระทบมาถึงตัวเราอันนี้คือตนุเข้าใจหรือยังคือลัคนาหรือราศีอันนี้คือภพเรือนแต่ถ้าดวงดาวล่ะดวงดาวเช่นดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสถูกไหมครับพฤหัสสมมติ เราเกิดราศีพฤษภลัคนามีนพอดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาเมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมาเมื่อ25วันที่แล้ว26วันที่แล้วเนี่ย โคจรมาทับกันเนี่ยมันก็จะหมายถึงตัวเราโดยตรงเช่น อาทิตย์เนี่ยคือชื่อเสียงดาวพฤหัสบดีคือ ตัวเราใช่ไหมครับพอเดินเข้าไปทับกันก็จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ซาชาคือโดดเด่นท่ามกลางสังคมแปลว่าเราจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะโดดเด่นเมื่อเดินเข้าสังคมแล้วรู้สึกชายอ่ะก็เห็นไหมตัวเราเป็นคนชายไม่ได้หมายถึงพ่อแม่เราชายนะ ไม่ได้หมายถึง แฟนเราชายแล้วตัวเราจะชายไปด้วยไม่ใช่แต่มันหมายถึงตัวเราทำผลงานนั้นนะขึ้นมาเองเราก็ได้รับผลอานิสงส์เช่นเลื่อนขั้นก็หมายถึงตัวเราเนี่ยได้ตำแหน่ง ตัวเราจะมียศ ไม่ใช่หมายถึงคนอื่นเข้าใจไหมครับดังนั้นมันก็คือได้กับตัวเนี่ยก็คือดาวประจำตัวมันจะถึงตัวเราเลย 100% สมมติถ้าเราเกิด เป็น ดาวประจำตัวสมมติเป็นอังคารพอโคจรเจอดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยในดวงชะตาก็จะเกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออกก็ตัวเราเนี่ยเป็นคนเจออุบัติเหตุนั้นน่ะเข้าใจไหมครับอะไรแบบเนี้ยมันก็คือดาวประจำตัวที่มันจะถึงตัวเราโดยตรงดังนั้นดวงดาวนะมันคือติดตัวเราคือตัวเราเองเลยแต่ราศีหรือลัคนาคือภาพรวมโอเคเนี่ยมันเป็นจุดแบบนี้ต้องเข้าใจนะครับเวลาเห็นไหมเวลาต้องมาพูดแบบเนี้ยเพื่อจะได้เข้าใจเวลาดาวโคจรในแต่ละเดือนไม่งั้นเราจะงงนะครับอันนี้คือกรอบมันเท่านั้นนะให้เรารู้ไว้แต่สำคัญนะครับเป็นแค่กรอบแต่สำคัญเพราะอย่างน้อยกรอบสวยก็ไปดับรูปได้ดีอันนี้ก็เหมือนกันถ้ามีความรู้เรื่องนี้มันก็สามารถไปต่อยอดพัฒนาในคำพยากรณ์ได้มากขึ้นเพราะบางทีเราพูดแค่การงานการเงินความรักอย่างเงี้ยมันก็พยากรณ์ซ้ำๆซากๆอะครับมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บางคนเนี่ยอยากรู้มากกว่านั้นอ่ะก็ดูตรงนี้ไปศึกษาตรงนี้ไปมันจะได้เอาไปต่อยอดได้เองได้นะครับประมาณนี้ผมอยากสอนให้คนต่อยอดเป็นดูเป็นนะครับอย่างน้อยเราให้วิทยาทานไม่ได้สอนนะแต่เป็นการแนะนำและชี้แนะให้ฟังนะครับโอเคตรงจุดนี้ผมยังไม่กล้าบังอาจสอนใครนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เก่งพอขนาดนั้น ถึงจะรู้มากแต่ก็ไม่บังอาจเอื้อมว่าคิดว่าสอนใครนะครับทีนี้มาดูกระดุมพระ กระดุมพระเนี่ยเป็นการเงินการเงินเนี่ยมาอยู่ติดตัวลัคนาเห็นไหมครับแปลว่ามันสำคัญและมันอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับข้างหน้าคือความสำคัญนะครับและเป็นสิ่งที่ติดตัวเราด้วย กระดุมพระคือเงินเงินสำคัญกับเราบางคนจะเถียงว่าไม่จริงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเราก็อยู่ได้บนโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องมีเงินใช่ครับเพราะ กระดุมพระจะไม่ถึงลัคนาเพราะมันเป็นราศีที่ ติดกับลัคนาจริงแต่มันไม่ถึงลัคนายกเว้นมีดาวมันจะทำให้แสงของ ดาวมาถึงลัคนาได้ แต่ถ้าไม่มีดาวว่างๆอะครับมันจะไม่มีมันจะไม่ถึงกันนะครับคือถอดองศาแล้วไม่ถึงอะพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปทีนี้กระดุมพระมันแปลว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้อย่างที่บอกไปเมื่อในอดีตไม่จำเป็นต้องมีเงินแต่ในปัจจุบันเป็นโลกโลกาภิวัตน์แล้วครับไม่มีเงินไม่ได้ไม่มีเงินคืออดตายบอกเลยเพราะอะไรเราจะไปปลูกผักปลูกหญ้ากินแล้วมันจะรอดมันก็จริงอยู่เหมือนกับสมมติปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไอ้ไม่ได้พูดแซะใครนะครับไอ้เราพูดตามความเป็นจริงว่าคือเราพูดถึงคำนี้จริงๆเราไม่ได้ไปพูดถึงโน้ตอุดมเราไม่ได้ไปพูดถึง การเมืองนะครับแต่เราพูดถึง สิ่งที่เป็นไปแล้วจริงๆนะครับตามหลักคำสอนของรัชกาลที่9นะครับ ก็คือใช้ตามนั้นได้อะมันก็รอดนะครับ มันก็ดีกว่าไม่มีปรัชญาอะไรถูกไหมครับดีกว่าเราแบบทำไปแบบงั้นๆเราอาจจะอดตายก็ได้แต่ถ้าเรามีความรู้ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เรารอดก็ได้ในภาวะที่สมมติเราจนมากจนไม่มีเงินสักบาทอย่างเงี้ยครับแต่เรามีแค่ที่เล็กๆที่นึงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะรอดได้ตรงนั้นนะครับแต่การที่ไม่มีตังค์ถ้าในสมัยนี้สมมติเราไปอยู่ที่อยุธยาเป็นแหล่งรับน้ำของทุกปีของช่วงฤดูมรสุมครับช่วงประมาณสิงหากันยาเนาะตุลาอย่างเงี้ยครับน้ำจะหลากทุกปีแล้วคิดดูว่าน้ำเหนือลงมาปุ๊บมาไหลตามน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาล้นมาทุกปีถามว่าถ้าเราปลูกข้าวเรามีกินก็จริงเราไม่มีเงินสักบาทครับเรามีแต่ต้นข้าวเรามีแต่ผักพอน้ำมันหลากมันท่วมมาครับไม่เหมือนไม่ต่างจากเกาหลีเลยที่แบบ เขาทำไมต้องดองกิมจิกินคุณรู้ไหมก็เพราะว่าประเทศเขาหนาวจนหิมะตกเขาเนี่ย-10 -20 -30นะครับ คือพูดง่ายว่าไม่มีพืชพันธุ์ใดที่หมายถึงผักนะแต่ต้นไม้ยังอยู่แต่ว่าผักเนี่ยไม่มีชนิดไหนรอดได้หรอกเพราะหิมะตกมันก็คือตายหมดอ่ะพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องดองผักไว้กินหน้าหนาวไงครับมันไม่มีผักให้กินเขาก็เลยต้องดองมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเพราะว่า คือความเป็นอยู่เนี่ยมันสอนคนไงดังนั้นตรงนี้ก็เหมือนกัน แหล่งน้ำท่วมของอยุธยาเนี่ยมันทำให้พื้นที่ของเราอะหายจมน้ำไปหมดเลย มันจะกินอะไรได้ล่ะมันก็ในเมื่อปลูกผักผักก็โดนท่วมหมดแล้วอะไม่มีเงินทำไงล่ะทีเนี้ยผักก็เน่าก็บูดนะเก็บเกี่ยวได้ก่อนแต่เกี่ยวเสร็จปุ๊บ เอาไว้ได้นานไม่นานมันก็เสียมันก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปเพราะผักอายุสั้นมากเนาะไม่เกิน3วันก็เริ่มจะเหี่ยวจะเฉาแล้วอะนะครับ แล้วถ้าเรามีเงินอะเราอะเอาไปซื้อจังหวัดข้างเคียงได้ไงที่เขาไม่ท่วมถูกป่ะครับอะไรแบบเนี้ยเพราะเราออกไปได้ไงนั่งเรือออกไปได้แต่ถ้าเป็นต้นไม้มันย้ายไม่ได้ไง นั่นแหละประมาณนั้นเนี่ยผมให้ดูว่ามันก็ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นเนาะก็ไอ้ต้องเข้าใจว่ามันอยู่แล้วแต่สถานการณ์ดังนั้นเนี่ยคนที่แย้งก็ไม่ผิด แต่ที่ผมพูดก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันเข้าใจไหมครับทุกอย่างแล้วแต่สถานการณ์นะครับดังนั้นการเงินทั้งสำคัญและไม่สำคัญแต่ผมบอกเลยว่าสมัยเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ ไม่มีเงินคืออยู่ไม่ได้อะไม่รอดอะนะครับเพราะเราไม่ได้สมัยยุคหินนะครับ ทีนี้สังคมมาพูดต่อที่สังคมสังคมเนี่ยสำคัญเพราะตำแหน่งโยกถึงลัคนาได้ สำคัญตรงที่ว่ามันเป็นแนวชักจูงดวงชะตาหมายความว่าเราอยู่สังคมแบบไหนเราจะถูกหล่อหลอมเป็นคนแบบนั้นเราอยู่ในสังคมที่รวยเราก็จะอู้ฟู่เหมือนเขา แต่มันก็คือการใช้เงินเปลืองแต่มันก็ทำให้เราทะเยอทะยานดีนะเพราะว่าเขามีเงินซื้อฉันก็อยากมีบ้างฉันก็ต้องพยายามหาตังมาเพื่อให้ได้มาแต่ได้มาก็ใช้ใจมากนี่ก็เป็นข้อเสียหรือถ้าเราอยู่ในสังคมที่เป็นคนจนอันนี้ไม่ได้เหยียดอะไรนะแต่แค่พูดให้เห็นภาพ ถ้าอยู่ในสังเหมือนละครอะละครมันมีเยอะแยะให้เราเห็นนะ เป็นคนจนกระเสือกกระสนหาทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ได้เรียนได้มีกินมีอยู่เงี้ย ถีบพ้นออกจากความจนเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกันเห็นไหมครับแต่มันก็หมายถึงสังคมเป็นหนี้มันก็เป็นหนี้อย่างทำการเกษตรเนี่ยครับฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูกาลเดี๋ยวอันนิโยเดี๋ยวลานิญาวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยครับปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้นหรือปลูกแล้วน้ำก็ท่วมอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันแล้วแต่สภาพอากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเกษตรกรเนี่ยนะครับก็คือตามนั้นน่ะตามที่เราเห็นข่าวกันนะครับก็นี่คือแหล่งชักจูงดวงชะตาหมายความว่าเขาปลูกกันฉันก็ต้องปลูกพอปลูกไปเอามันหน้าแรงนะไม่มีน้ำข้าวตาย แต่พอเวลาน้ำหลากปลูกกันฉันก็ปลูกด้วยเดี๋ยวมันตกเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันตกเทรนนะครับพอคืออยากมีเหมือนคนอื่นเขาอะก็ทำตามพอทำตามเสร็จน้ำท่วมเสียหาย ข้าวเน่า ก็ไม่ได้เงินอีกอะไรเงี้ยมันก็คือตามกระแส แต่ถามว่ามันได้มันก็มีมันอยู่ที่ว่าแล้วแต่สหชาดีหรือสหชาเสียทุกอย่างมันอยู่ที่ว่า ดาวเจ้าเรือนเนี่ยมันเสียหรือมันดีถ้ามันดีมันก็ดีถ้ามันเสียมันก็เสียตามนั้นเนาะแต่นี่เราพูดแค่กรอบโอเคอธิบายให้ฟังทั้งด้านดีและด้านเสียก่อนนะครับ อันนี้คือสำคัญอย่างที่บอกไปคบเพื่อนเป็นยังไงเพื่อนดีก็พาไปดีคบบัณฑิตนะครับก็พาไปหาผลคบคนชั่วคนพาลมันก็พาไปหาคุกหาตารางนะครับประมาณนั้นแหละอันนี้สำคัญ อันนี้คือสังคมคือสิ่งที่เราอยู่แต่อันนี้คือสิ่งที่เราเป็น ต่อไปเป็นภพพันธุเป็นภพเกณฑ์ลัคนาภพที่4ภพที่สำคัญที่สุดเพราะมันเป็นความมั่นคงของชีวิตรากฐานของชีวิตและหมายถึงพันธุกรรมด้วยพันธุบวกกรรมในตามหลักพุทธศาสนาเรียกว่า กรรมพันธุนะครับหมายถึงมีเขาเรียกว่าอะไรมีครอบครัวเป็นเผ่าพันธุ์เป็นเผ่าพันธุ์เป็นกรรมอะไรเงี้ยครับมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ขอโทษเป็นมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หมายความว่า เราเป็น DNA แบบไหนอ่ะเราก็มักจะมี นิสัยคล้ายๆกัน สืบทอดกันมามันเป็นแบบนั้นแต่ความใจร้อนใจเร็วใจง่ายมันต่างกันแต่แค่ว่ามันจะคล้ายๆกันอย่างเช่นคุณเคยได้ยินไหมว่าลูกโจรยังไงมันก็เป็นโจรนะครับ นั่นแหละมันสืบทอดกันตามสันดอนมาเนี่ยนะครับ คือเหมือนเรื่องคมพยาบาทเนาะที่เราเคยดูละครสมัยก่อนตอนอัมพชราภาเล่นใหม่ๆอ่ะจำได้ไหมครับกับยุ้ยเจรนันท์ตอนเรื่องแรกอ่ะ คือ เขาเล่นไว้ได้ดีมากเนาะแล้วอ้ำเขาก็เล่นจน เป็นตำนานไปแล้วอะเรื่องเนี้ย ก็คือนั่นแหละก็คือลูกโจรอะนางเปียครับเกิดเป็นลูกโจรต่อให้ไปอยู่กับผู้ดียังไงก็ยังเป็นโจรนั่นแหละครับเขาสอนให้รู้ว่า กรรมพันธุ มีพ่อแม่เป็นโจรลูกมันก็เป็นโจรต่อให้เลี้ยงดีแค่ไหนลูกมันก็เป็นโจรไม่หนีพ้นคำว่าโจรที่เป็นสันดอนมาจากพ่อแม่นั่นแหละมันสืบเชื้อมาจากพ่อแม่ครับนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นแต่บางทีมันก็ขัดแย้งกันได้นะบางคนเนี่ย เหมือนยายน้อยเนาะที่เป็นนางเอกอะครับ ต่อให้ไปอยู่กับโจรยังไงทำดีด้วยมาจากผู้ดี มีเชื้อผู้ดีทำให้ตัวเองวางตัวได้ดีน่ารักสุดท้ายโจรก็ใจอ่อนไม่กล้าทำอะไร เนี่ยก็ถือว่าคนดีผีคุ้มอะครับก็ประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่า สายเลือดมันดีอันนี้คือการสอนเรื่องสายเลือดเลยนะว่าขนาดสับ ฝาผิดฝาผิดตัวสับกันยังไงสุดท้ายเลือดมันก็ข้นกว่าน้ำอะครับหมายความว่า เลือดหมายถึงสายเลือดนะมันข้นกว่าสิ่งที่อยู่รอบล้อมแวดล้อมเราเพราะเราเป็นยังไง DNA มายังไง ต่อให้อยู่สังคมแบบไหนมันก็เปลี่ยนตัวเรายากมันก็ยังเป็นตัวเราที่แท้จริงอยู่ดีอะไรแบบนี้ครับเหมือนคนเราเป็นคนใจร้อนนะครับในดวงชะตาต่อให้ทำใจเย็นยังไงมันก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมแต่มันอาจจะดีขึ้นแต่ก็ยังร้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเปลี่ยนแปลงความจริงในธรรมชาติไม่ได้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเรื่องคมพยาบาทเนี่ยเขาสอนให้เห็นว่า ความเป็นธรรมชาติเนี่ยเราลบล้างมันได้นะ แต่มันยากมากๆเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือลบทั้งหมดไม่ได้มันลบได้แค่บ้างบางส่วนแต่ยังไงมันก็ยัง คงไว้ซึ่ง สิ่งที่มันเป็น รากฐานของชีวิตเราคือความมั่นคงที่มันติดตัวเรามันแปลว่าความมั่นคงไงดังนั้นเอาออกยากมากเลยมันออกไม่ได้ อย่างพ่อแม่เราเป็นใครเราเลือกไม่ได้เนี่ยแหละคือพันธุมันคือสิ่งที่เราต้องเป็นครับ เราเกิดสถานที่ตรงนั้นน่ะเราก็เลือกไม่ได้ว่าเออฉันเสียดายฉันน่าจะเกิด LA ฉันน่าจะไปเกิดที่นิวยอร์กเนี่ยครับแล้วแต่มันไม่ได้อ่ะคือเราเกิดเมืองไทยก็คือเมืองไทยถูกป่ะครับอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้เนี่ยแหละคือพันธุนะครับ ตามจริงผมอยาก พูดย้อนหลังแต่พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าย้อนไปย้อนมาเอาเป็นว่าอ่ะ ไปต่อข้างหน้าแล้วกันพอปุตตะเนี่ยโอ้15 นาทีละปุตตะเนี่ยคือบุตรบริวารการเริ่มต้นนะครับหมายถึงความพึงพอใจความสมหวังมากแค่ไหนอยู่ที่ชาติเนี่ยสมหวังมากแค่ไหนด้วยภพปุตตะปุตตะดีมันก็สมหวัง มันก็อยู่ได้แต่ปุตตะเสียโอ้ฉันคือชีวิตเนี้ยผ่านไปวันๆชีวิตฉันไม่มีความสุขอะไรเลยเนี่ยพอปุตตะมันทำร้ายนะครับก็ถือว่าสำคัญแล้วบุตรบริวารการเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหมายถึงมัน create สร้างสรรค์อยากได้อยากมีอยากเป็นมันสร้างแรงปรารถนาให้เราเขาเรียกว่า passion นะครับ คือภพนี้แต่มันหมด passion เมื่อไหร่ก็เป็นอริทีนี้อริคือสิ่งที่มัน ติดค้างสิ่งที่มันแบกรับไว้อยู่หมายถึงหนักหน่วง ปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บคดีความ โรค ภัยนะครับอริมันคือตรงนี้แบกรับไง นั่นแหละหนี้สินติดค้างไงครับอะไรเงี้ยมันก็คือตรงนี้อะไรที่ไม่ดีทั้งหมดลงภพอริหมดเลยนะครับอะไรที่มันแย่ในชีวิตเราอะ ทีนี้ปัตตนิสุดท้ายครับก็ถึงลัคนาเกณฑ์ลัคนาเล็งลัคนาสำคัญมากเหมือนกันเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตที่ขาดหายไปตามชื่อเพลงนะครับหมายความว่าสิ่งที่มาดึงเอาชีวิตเราไปครึ่งหนึ่งก็ได้หมายถึงว่ามาดึงจิตวิญญาณของเราความรักทำให้คนตาบอดนะครับแต่ก็ทำให้เติมเต็มความรักของเราได้หมายถึงอีกชีวิตครึ่งหนึ่งที่มาเติมเต็มเกิดความสมบูรณ์ก็คือคู่ครองเหมือนกันอ่ะก็แล้วแต่ว่าได้คู่ครองดีไม่ดีอยู่ที่ภพปัตตนิว่าดาวมันไปดีหรือไปเสียนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือหมายถึงผูกมัดทางสัญญาไม่ว่าจะเป็นราชการหรือลมปากมันก็เป็นข้อผูกมัดกันเหมือนกันเช่นคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้าในเรือนมรณะถึงวินาศครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ